มื้อนี้คณะกรรมการเพิ่นมาทำความสะอาดอยู่ตะฝั่งสา หนองสาวัดเนาะ เพิ่นพากันมาลงทำความสะอาด ตัดหญ้าอยู่ตะฝั่งสาหนองวัด บ้านไอ้แสนอุดม วัดสมหาสามัคคี บ้านแสนอุดม คณะกรรมการเพิ่นก็ลงมติเอาเคียงตัดหญ้ามาตัดหญ้าทำความสะอาดในสระเนาะ ในบริเวณหนองสระเพิ่น เพราะว่าหญ้ามันรกแล้ว นี่เสียงเคียงก็ดังสนั่นหวั่นไหวเนาะ เคียงสองโตดังคักดังแน่ <laughs> โอ้ เคียงพ่อใหญ่ดังคักดังแน่เว้ย <laughs> เคียงดัง เคียงเล่าดังกว่าหมู่